สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
จะกัดกี่สิ่งก็ไม่มีดราม่า
ด้วย
เทเซ่แน่
น้ำเกล็ด
เราสรุปคือขายตอนไหน
หายคุณนะมาแล้วค่ะ กินเจเวเจไวเจใจเจเจออะไรตลอดเวลาวิ
ตอนแรก
อันนี้เรากินอะไรอ่ะเชอร์รี่คูเทอร์เอ็ก
จะบอกว่าแต่ว่าในตะกร้ามันจะเป็นแบบ
ห้า พูดให้มันสลับกันให้หมด คุณนา Amazing มากๆเลยค่ะ ของเล่นเขายังไม่เอากลับเลยนะคะอุ้ยอันนี้หนูใช้อยู่ วันนี้ของที่อยู่ เลิศ ถูกต้องถูกตรง
ขอเบอร์มาเลยเดี๋ยวฟังคุยให้ ได้ปะ
ถูกต้องถูกตรง แจ้งเตือนสักที ติดปากเหรอ ไม่นะ ไม่นะ คุณแม่ คุณแม่ว่าติดเหรอ
ป้าง
ขา
ยังไม่ได้หยอดใช่ไหมยังไม่ได้ตั้งตะกร้าใช่ไหม
หนูว่าไม่นะคะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้ปัก
โอเค อืม ต้องตั้งจอไหมลูกหรือไม่ต้อง
ทานอะไรคะเต้าหวยค่ะ
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่ไม่รู้ไม่หมายถึงต้องตั้งแนวตั้งหรือว่าพี่ไม่รู้
เอาไม่เป็นไรก็ได้
ไลฟ์อยู่นะ
เต้าหวยนมสดค่ะ
ให้เขามองเห็นยอดกระเป๋า
เต้าหวยนมสด มาแล้ว พี่พีทมาแล้ว
พี่บุ๋มให้ปักตอนไหนบอกนะคะ
คิวจะมาเหรอ คิวมาไหมล่ะ คิดถึงพี่จุ๋ม
หน้าฉ่ำมาก
อืมฉ่ำมาก
ในตอตอวันนี้แจ้งเตือน
จริง
วันนี้น่าจะกล้ามีอะไรใช่ปะมีของน่าซื้อทั้งนั้นวันนี้
จริง
มากๆเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้
รอเอฟอยู่ ใช้เกือบทุกอย่างแล้ว
คิวมีของน่าใช้หลายอันนะวันนี้ น่าใช้อันนี้ แล้วก็ แล้วก็อันที่วันนั้นที่ฉันจะซื้อไง มีด้วย เขามีมาสูตรเดียวเหรอความจริงเขามีหลายสูตรนี่
เขามีมาโชว์สูตรเดียว
เขาจะพาน้องกลับไปปะ
เดี๋ยวขอให้นะ
เราสามารถแกะได้ใช่ปะ
แกะได้ค่ะพี่บุ๋มเทสได้เลย เนี่ยมีแต่ของน่าใช้ทั้งนั้น
ชุดแดงวันนี้ใช่ไหมค่ะผิวเหรอแสดงว่าหนูใส่สีแดงขึ้นเหรอ
ใช่พี่บุ๋มใส่สีแดงขึ้นนะ
หรอ
สว่างมาก
คุณตัว
เข้าห้องน้ำอยู่
ฮือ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 